ไปกัน นี่บ้านของคุณเหรอ บ้านของคุณเหรอเนี่ย บ้านของคุณ ในบ้านของคุณเหรอ บ้านของคุณ บ้านของคุณได้ไง บ้านของคุณ บ้านของคุณ ของคุณจะเป็น หกวาย จะเป็น ก็ไม่จะทอด ก็เอาไว้ส่งผม คุณไปส่งคุณ แล้วก็ ส่งควาย ก็คุณ จะเขียนไว้ให้ ตรงเส้นเรือ จะเขียนไว้ให้ ยอยู จะก็สักคัน ก็ สักจุจัน ก็เขียนจอจาน อาจารย์ของความจริง รวมกู มา คือ แบบนี้นะตัวจริง จอจริง ป้าเขียนกอไก่กับเชอ เขียนกอไก่กับคเชอ แล้วเขียนจอกอไก่เขียนกอกเชอ แล้วเขียนกอไก่กับเชอ แล้วเขียนกอไก่จอหญิงกอเชอ